ใครมาจากคลิปนี้ผมลดให้ก่อนเลย หนึ่งหมื่น บาทที่เหลือมาคุยกัน สวัสดีครับ ก้าวครับ ก้าวจาก BIGAPPLE CAR ภาพเปลี่ยนไป คือ เล่าให้ฟังอย่างนี้ เล่าโม้เรื่องตัวเองก่อน ตอนนั้นเขายังไม่เปิดนะเขายังไม่ปลดล็อกดาวน์ร้านตัดผมมัน ก็เข้าไม่ได้ จ้างช่างมา เหมาช่างมาครับ รำคาญโกนเลยครับ เอส อาร์ วี มา Honda เอส อาร์ วี ปี สองพันสิบหก ตัว อี แอล ตัวนี้ เป็น มีเบาะไฟฟ้าข้างขวานะครับ ข้างข้างคนขับ แล้วก็มี แอร์แบ็ก แปด ใบ อยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ดูภายนอกกันก่อน Honda เอส อาร์ วี ไฟ ไฟเขาจะมีดวงดวงตึ๊ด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 มีเนี่ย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 ข้างในเขาจะมีรายละเอียด มีเล่นโครเมียมมาเหมือนหมวกออกมาเนี่ยนะครับ ไฟ daylight ก็จะอยู่ตรงนี้ กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถตัดโครเมียมมาโลโก้เป็นโครเมียม โลโก้ Honda ข้างล่างมีสปอตไลท์นะ มีสปอตไลท์ด้านหน้า ได้แม็กมา แม็กสิบเจ็ด กระจก มองข้างพร้อมไฟเลี้ยว มี water guard ให้ ติด water guard มาให้ แล้วก็ มือเปิดโครเมียม กุญแจ keyless smart key immobilizer อยู่ในนี้หมดเลยครับ ปลดล็อกก็กดนะครับ ตอนนี้ อี แอล มี Sunroof ด้วยนะ มือเปิด ตอนที่ เอส อาร์ วี มันมาใหม่ๆอ่ะ ก็จะแปลกตาหน่อยหามือเปิดกันไม่เจอครับ มันอยู่นี่ อยู่ข้างนี้ครับ ตัวนี้ ถังน้ำมันเติมได้ตั้งแต่ ออกเทนเก้าสิบเอ็ดนะครับ ยัน อี แปดสิบห้า เลย ไล่ไปได้เลยครับ ไม่ต้องไปใส่กล่องไม่ต้องทำอะไร ไล่น้ำมันเชื้อเพลิงได้เลย แก๊สโซลีน เก้าหนึ่ง ยัน อี แปดห้า เลยครับ เอทานอล ไฟ ดูเขาเล่นไฟมา ไฟตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆมันจะอมชมพูหน่อยๆนะ นะ ด้านไฟถอยจะลมดำ ไฟท้ายก็เนี่ยมือเปิด โลโก้โครเมียมอ่ะผมแจ้งไปแล้วเนาะ มีโลโก้ไอ ไอ วี Tech อยู่ตรงนี้ กล้อง เบาะนะครับเบาะเขาแบบพับพับครับ พับหกสิบสี่สิบได้ครับหกสิบสี่สิบ แยกกันไปพับง่ายพับไป นี่ครับ แล้วก็ ข้างล่างให้อะไรมาบ้างนะ คู่มือไม่ใช่คู่มือแม่แรงเครื่องมือ นะครับยางอะไหล่สำคัญนะ ยางอะไหล่สำคัญนะครับ มี มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ อ่า ไล่โครงสร้างนี่เลยดีกว่านี่ น็อตเนี่ย เดิมๆไล่ไป ไปซ้ายไล่มาไล่มาดูเนี่ยโหดูความ เนี่ยซีลพวกเนี้ย เดิมๆเลยครับ มาถึงฝาเห็นแขนแขนโชกก็ ไม่มีน้ำมันไม่เยิ้ม เนี่ยจิกไป ไปครับ เดิมเดิมสนิทครับ อ่า ด้านขวา มาด้านขวาก็เหมือนกับด้านซ้ายไปมี water guard มีมือเปิดนะครับ มือเปิด เข้าไปนั่ง นั่งให้ดู คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่า เอช อาร์ วี อ่ะ มันเป็นรถที่หลังคาตรงเนี้ยมันจะเตี้ยๆนะแต่คือผมมานั่งแล้วมันก็ไม่เตี้ยนะ แต่พอ ให้สลูปมา มันทำให้ดูไม่อึดอัดเลยไม่อึดอัดเลยนะครับมันจะดูโอดโถงละกว้างขวางเลยทีนี้เราก็มองพอเปิดกระจก ใครเมารถนั่งข้างหลังกันเนี่ย เปิดสลูปมอง มองฟ้ามองดาวได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างรอบรถก่อน มานี่ครับตามผมมา เหมือนเคย ผมเน้นนะครับ รถรถซื้อรถกับเรา เราเน้นโครงสร้างนะครับ เนี่ยเสา A เสา A รอยอาร์คเดิมๆกลมๆคมๆมือจับหุ่นยนต์นะครับ เพจสติ๊กกงสติ๊กสติ๊กเกอร์อยู่ตรงนี้ครับ ไล่มาเสา B เสา B ต่อเสา C นะ อ่าดูครับ น่ะไล่มา รอยอาร์คเดิมเดิมๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ เลอะหน่อย ไอยางกันกระแทกตรงเนี้ยก็ยังอยู่สำคัญนะ นะครับไล่ลงมาครบกลมไปครับเราไป ดูฝั่งซ้ายเริ่มจากหลังซ้ายก่อนนะ หลังซ้ายไล่จากเสาซีไป เสาซีทีนี้เราย้อนกลับแล้วอ่าเสาซีขึ้นไป มือจับหุ่นยนต์สติกเกอร์กันกระแทกนี่ครับไล่ไปครับ ผมไปเปิดรอไว้เลย กล้องจะได้ตามผมทันนะเสาซีมาเสาบีนี่ประตูหน้าขวาเอาหน้าซ้ายมั่ง ประตูหน้าซ้ายก็จะเป็น อ่าไล่ ไล่เสา A มา กลมๆคมๆครับช้าๆ ทันผมนะตามผมทันนะผมอยากให้เห็น อยากให้ทุกคนเห็นอยากให้ทุกคนทราบครับ ไปครับเดี๋ยวเราไป ดูภายในตัวรถกันตามผมมา ขึ้น นะครับ ขออนุญาตนะ ขอเล่นสลูปนี่ก่อนเลยอ่ะมันมีม่านมันมีม่านมันมีฉากบังเนี่ย อ่า อ่ามีฉากเปิดฉากปิดฉากอาจจะหยุดฉากครึ่งนึงแต่เปิดไปแล้วก็หยุดก็ได้นะครับปิดไปก่อนขออนุญาตปิด เที่ยงครับ ไม่ใช่เที่ยงแดดบ่ายด้วยครับตอนนี้บ่ายโมง อ่ะมาครับ เรามาจาก ไล่มาจาก ไล่มาจากคอนโซลหน้าก่อนคอนโซลหน้าจะเป็นคอนโซลสีดำนะครับ อันนี้เขาจะหุ้มหนังมานะ อ่าเขาจะเล่นลายมา เอ่อวิทยุ เป็น touch screen จอแอร์ เป็น touch screen เป็นรถรุ่นแรกๆเลยนะรถรุ่นแรกๆของ Honda ที่ใช้ touch screen มาต่อมาเป็นเกียร์นะครับ เกียร์ เกียร์ก็ คันเกียร์ มีตัว D มีตัว S นะแล้วก็มี Paddle Shift ที่พวงมาลัย มีเบรกมือไฟฟ้าไล่มาเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโคอยู่ตรงนี้ เลยคอนโซลกลางมาก็จะเป็นที่วางแก้ว ที่วางแก้ววางจะใช้คำว่าวางแก้ว ใช้ว่าวางขวดน้ำเนี่ยขวดน้ำไซส์ ไซส์หนึ่งจุดห้าลิตรอะสบาย สองขวดเลย หลุมลึกๆเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเลยข้อแขนผมเนี่ยลงไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องสัมภาระนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ เอาไว้นั่นใจเอ๋กับลูกได้ครับ มือตรงนี้เอาไว้วางโทรศัพท์วางสัมภาระนิดหน่อยวางโทรศัพท์ ส่วนมากก็วางโทรศัพท์แหละครับ ผมไม่วางเหรียญ ด้านพวงมาลัยฝั่งซ้ายจะควบคุมเครื่องเสียงฝั่งขวาจะเป็น cruise control นะครับ ด้านซ้ายปัดน้ำฝน ด้านขวาเป็นไฟเลี้ยว มีบอกมาตรวัดกดขึ้นลงตรงพวงมาลัยด้านขวานะด้านล่างรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย ส่วน มาตรวัดด้านหน้า จอฝั่งซ้ายเอ่อรอบเครื่องนะ ตรงกลางบอกความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ด้านขวาสุด กลมๆเหมือนกันก็จะทีนี้ก็จะบอกว่าบอกระยะบอกน้ำมันบอก จิปาถะช่องแอร์ ช่องแอร์เขาให้ช่องแอร์มาห้าอันอันนี้ก็สามเนาะ ก็ก็เป็นดีไซน์เขา นะ เบาะครับเบาะเป็นเบาะหนังหนังแท้นะครับหนังแท้หนังแท้ทุกจุดครับจิ้มจิ้มจิ้มดูแล้วหนังแท้หนังแท้ทุกจุด เบาะหนังก็ทำความสะอาดง่ายครับแอร์แบ็ก แอร์แบ็กให้มาแปดใบเสา A สองใบนะครับคอนโซลหน้าสองใบ แล้วก็ side airbag สองใบ จากนั้นก็เป็นเสา C เนาะอยู่ตรงเสา C อีกสองใบเป็นแปดใบครับ เอ้ผมขาดอะไรไปปะมี push start ด้านขวาก็จะมีระบบการลื่นไถล ตรงคอนโซล ตรงประตู ควบคุม ควบคุมกระจกนะครับกระจก กระจกเนี่ยจะเป็น auto auto ฝั่งคนขับกับฝั่งคน นั่งหน้านะ อ่ะสองบานเป็น auto ครับ สองบานจะเป็น auto แล้วก็พับกระจก ปรับซ้ายขวาจอยสติ๊กอยู่ตรงนี้ อ่า เราไปดูหัวใจสำคัญของรถกันข้างล่างแล้วเดี๋ยวผมจะไปแจ้งราคาข้างล่างแล้วไปเดี๋ยวไปลองขับพร้อมกัน ไปครับมาครับต่อเนื่องเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน อย่างที่ผมบอกเสมอเสมอนะครับ หัวใจของรถยนต์ ก็นี่แหละครับเครื่องยนต์ นะครับ เริ่มจาก body รถก่อนดีกว่า ผมไล่จากฝั่งขวาไปก่อน ดูน็อตฝานะครับ ไล่ซีลพวกนี้ไล่ไปครับ เดิมเดิม เดิมเดิมมันมาจะเป็นโรงงานจะเป็นอย่างนี้มาจากโรงงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ จำนะครับ ผมดูจนจำนะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ซีลพวกเนี้ยเวลาผมไปดูรถให้ลูกค้าผมก็จะ ไล่ดูพวกเนี้ยตะเข็บพวกเนี้ยครับ มันแกะได้มันแงะได้มันกดลงไปเนี่ยมันจิกลงไปแล้วมันจะเป็นรอยเล็บครับ นะแต่ถ้าเป็นซิลิโคนมันก็จะลงไปเหมือนกันแต่มันจะ มันจะแปะแปะครับ มาถึงเครื่องยนต์ฝั่งขวาเป็นกล่อง เอ บี เอส นะครับแล้วก็เครื่องยนต์มาต่อเกียร์ ไอกระปุกขาวๆนี่น้ำมัน น้ำมันเบรกครับ อ่าปัดน้ำฝน นี่อะไร coolant หน้าเติมหม้อน้ำนะครับ ดูความเดิมของเขานะครับจากเครื่องต่อเกียร์เนี่ยนะไม่มีรอยซีลไม่มีน้ำมันรั่วไม่มีน้ำมันซึมเลยครับมาขายของครับเราจะแจ้งราคากัน ก่อนที่จะแจ้งราคาผมรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมหน่อย ใครดูคลิปอยู่ ผมมีส่วนลดให้ก่อนเลย หนึ่งหมื่น บาท ถ้าดูแล้วเข้ามาคุยกับพวกผมนะ เข้ามาเข้ามาคุยกัน เรามีแอดมินคอยตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อวาน ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแกล้งหรือเปล่า แล้วโทรมาตีสี่ โทรมาผมก็รับ วันรุ่งขึ้นจองครับ จบ ขาย โทรมาครับ คุยกับเรา ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน รถสวยๆแบบนี้ ชัวร์ครับ ผมเอาไม่เกินเดือนหน้า รถคันไหนที่ผมทำคลิปไปนะ ไม่เกินเดือนครับ คิดถึงรถคิดถึงเราครับ BIGAPPLE CAR สวัสดีครับมัน เห็นว่าเป็นแค่เครื่องพันแปดแต่ขับพุ่งไปเลยนะครับ เหยียบ ขับมันทรงตัวดีครับ ทรงตัวดี ผมว่านะ ผมแนะนำนะ ถ้าคนที่เอาไปแต่งนะ ผมให้เอาไป remap อีกหน่อยนึงอ่ะ โอ้โห ใส่ remap ทำ remap ทำคันเร่งไฟฟ้านะ กระจุยครับ วิ่งกระจุยใส่ท่อใบหนึ่ง เอส อาร์ วี แต่งสวยนะครับ แต่งสวย ผมเห็นหลายคันละ เอาไปแต่งกัน เล่นเกียร์ โอ้หมด ถนนหมด ไม่ใช่ว่ารถหมดนะครับ ถนนหมด ทัศนวิสัยกว้างครับ เสาเอเขาจะ เขาจะบังนิดนึงอ่ะ แต่ก็รับได้มองได้ กระจกก็จะเป็นกระจกตัดแสงนะ ถ้ากลางคืนมา ไฟเขาจะเป็น ถ้ามีไฟเข้ามาตรงนี้ก็ กระจกมันจะมืดลง แล้วก็เปิดหัวแมง เปิดเมงอ่ะ เปิด เปิด เปิดเมงได้ เปิดโชว์ไปนะครับ ตอนนี้แดด แดดอ่อนๆอย่างเงี้ย น่าขับรถเปิดประทุนขับเล่น เนี่ย ปิดนะ ตอนกลางคืน เอาไว้ให้ ผมชอบนะ ผมชอบ ผมชอบ เนี่ย ผมชอบมองฟ้า ผมชอบมองอะไรกว้างๆ ไปภูเขาไปทะเล ได้บรรยากาศ มองฟ้ามองทะเลมองภูเขามองต้นไม้ ไม่มีอะไรมาบังตาเรา มันกว้าง มันดูอิสระครับ ขับดี
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
เพื่อให้ไม่พลาดรายการดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันพุธและวันเสาร์ สามารถติดตามชมทางช่อง YouTube BIGAPPLE CAR ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะเข้าแฟนเพจ BIGAPPLE CAR หรือจะเข้ามาชมที่เต็นท์รถของเรานะคะ ที่ศูนย์รถยนต์ธนบัตรชัย ถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาประตู ห้า เลยค่ะ